ว่าไงเจ้าดัดวันนี้ฉันจะเรียกแกไปช่วยส่งของนะแกพร้อมใช่ไหมฮะไอ้เจ้าสลามดัด
พร้อมครับเจ้านายรับรองว่าวันนี้ข้าจะช่วยเจ้านายทำภารกิจให้สำเร็จครับ
ดีวันนี้ใกล้จะคริสต์มาสแล้วฉันอยากจะไปส่งของให้เด็กๆสักหน่อยวันนี้ฉันเตรียมแต่ของขวัญดีๆให้เด็กๆนะรู้ไหมยังไงเดี๋ยวพวกเราทุกคนไปช่วยกันส่งของแล้วกันนะครับทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะและมีคำถามด้วยถ้าเกิดว่าทุกคนสามารถขอของขวัญอะไรก็ได้ในวันคริสต์มาสนี้ทุกคนอยากได้อะไรฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันใครคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ขอให้สาธุได้ของอย่างที่ต้องการด้วยเถอะ
เจ้านายครับดัดเองก็อยากได้
โอ้ยแกไปช่วยฉันทำภารกิจให้เสร็จก่อน
เอาก็ได้ครับเจ้านาย
ไอ้เจ้าดัดฉันจะลงตรงไหนดีวะเนี่ยแกรู้ไหมว่าเมืองไหนมีเด็กๆเยอะ
ดัดเองก็ไม่รู้นะครับเจ้านายก็เจ้านายขังดัดไปตั้งนานนี่
ก็ครั้งก่อนน่ะฉันให้แกมาช่วยส่งของขวัญแกดันไปกัดคอเด็กฉันก็ต้องขังแกไว้ดีเจ้าดัด
ดัดสำนึกผิดแล้วเจ้านายต่อไปดัดไม่ทำร้ายใครแล้ว
ดีแล้วเจ้าดัดตอนเนี้ยฉันให้อภัยแกแล้วนะครั้งนี้เกิดว่าแกทำผิดอีกอ่ะฉันจะขังลืมแกแน่
โถเจ้านายดัดไม่ทำแล้วนะว่าแต่เห็นเจ้านายบอกว่าวันนี้เจ้านายมีของขวัญพิเศษให้กับพวกเด็กๆด้วยนะครับ
ใช่ดิเดี๋ยวแกก็ลองดูแล้วกันของขวัญปีเนี้ยรับรองว่าจุใจมีแต่ไซส์จัมโบ้
โอ้ยไม่มีให้ดัดบ้างเหรอเจ้านาย
ถ้าเกิดว่าเหลือฉันให้แกแล้วกันนะ
โอเคครับเจ้านาย
มารีบลงตามฉันมาเจ้าดัด
เจ้านายครับทำไมถึงไม่ค่อยมีใครเลยอะ
นั่นไงฉันเห็นแล้วเจ้าดัดรีบไปให้ของขวัญไอ้เจ้าหมอหน้าเงินเถอะ
ฮะ โอเคครับเจ้านายรอผมด้วย
แกรีบตามฉันมาสิเจ้าดัดเดี๋ยวเจ้าเด็กคนนั้นก็หนีไปก่อนหรอก
ขาดัดมันสั้นนี่นะ
โอ้ยเร็วเถอะน่าไอ้นี่เจ้าหนูมาเอาของขวัญของเจ้าไปซะอ่ะ
โอ้โห
เอา
เจ้านาย
ไปโดนรถ้ทับตายได้ไงวะเนี่ย
โอ ย ก็เจ้านายทำไมให้ของรถแบบนั้นล่ะครับ
เอาก็เด็กๆมันชอบรถกันไม่ใช่หรอ
โอ้ยดัดว่าคงจะไม่เหมาะนะครับรถคันนั้นนะเจ้านาย
โอ้ยอะไรกันมันเนี่ยเด็กสมัยนี้เรื่องมากชะมัดเลย
ดัดว่าครั้งหน้าเจ้านายให้เป็นอย่างอื่นดีกว่านะครับ
นั่นไงฉันเจออีกคนแล้ว รีบไปเถอะเจ้าดัดเร็วรีบเอาของขวัญในกระเป๋าฉันเนี่ยไปให้เจ้านั่นดีกว่าเจ้านั่นต้องถูกใจแน่เลย
ดัดหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ
เอาเอ้ยแกพูดแบบนี้หมายความว่าไงวะเจ้าดัด
ก็ ของขวัญของเจ้านายดัดว่าครั้งนี้มันแปลกๆครับ
อ้าวนี่เจ้าดัดแกอยากโดนขังอีกงั้นเหรอ
ดัดขอโทษครับรีบไปส่งของเถอะครับ
เออโอเคนั่นไง นี่มาเอาของกันเร็ว
เดี๋ยวเจ้านายครับจะไปยิงเขาทำไมล่ะครับ
เอาฉันยิงเลี่ยงไงเล่าให้มันมาเอาของถ้าไม่ยิงเลี่ยงแบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็หนีฉันไม่ดีเจ้าดัด
โอ้ยเรียกดีๆก็ได้ไหมครับเดี๋ยวเจ้าหมอนั่นก็ตายเสียก่อนหรอก
โอ้ยมันเป็นวิธีเลี่ยงของฉันน่ะนี่ไอ้เจ้าเด็กคนนั้นน่ะมาเอาของขวัญกันเร็ว
หายไปแล้วครับเจ้านาย
เฮ้ยเห็นไหมล่ะหายไปจนได้เอ้านี่ไงนี่มาเอาของขวัญแกไปเร็วอ่ะ
ระเบิดแล้วเจ้านายครับ
เอา
โอ้ยทำไมให้ของขวัญแบบนี้ล่ะครับเจ้านาย
ก็มันเป็นรถบังคับตำรวจนี่เด็กสมัยนี้ชอบไม่ใช่หรอ
โอ้ยแต่ทำไมมันใหญ่จังล่ะครับเจ้านายแถมระเบิดได้ด้วยเนี่ย
ก็มันเหมือนจริงเลยเนี่ยก็ครั้งนี้ฉันอยากให้ของขวัญไว้พิเศษหน่อยไง
โอ้เจ้านายเด็กตายไปสองแล้วนะครับ
เอาล่ะคนต่อไปฉันจะแก้ตัวแล้วของขวัญชิ้นต่อไปไอเด็กคนนั้นน่ะมันต้องชอบแน่
เฮ้ยหวังว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเจ้านาย
เออน่าเจ้าดัดเอ้ยไอ้นี่ไอ้เจ้าเด็กแกมาเอาของขวัญอันนี้ไป
อะไรล่ะ
เอา
เจ้านาย
โอ้ยฉันทำอะไรผิดมันเนี่ยก็ได้หุ่นยนต์ไดโนเสาร์ไงเด็กๆชอบไหมหรอ
โอ้ย แต่ว่ามันใหญ่เกินไปครับ
ก็ทีปีก่อนฉันให้ตัวเล็กเด็กๆก็บอกว่าขอตัวใหญ่ๆอะ
เฮ้ยนี่มันก็ใหญ่เกิน
อะไรกันนักหนาว่าเด็กสมัยเนี่ยไอเด็กคนนี้แหละฉันจะให้ของรางวัลที่มันถูกใจแน่นี่ไอ้น้องอยู่ไหนเอ้า
เอาหาย
หายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ฉันเห็นอยู่แถวนี้นี่อ้า
นั่นนี่ครับ เอา เจ้านาย เฮ้ยเจ้านายไปยิงเด็กตายทำไมล่ะครับเนี่ย
ก็คนมันตกใจนี่นะอยู่ดีมันก็หายแล้วมันก็โผล่มายิงฉันน่ะ
โอ้ยเจ้านายครับสรุปเจ้านายมายิงคนมาฆ่าคนหรือว่ามาให้ของขวัญครับเนี่ย
ก็มาให้ของขวัญดิไปต่อเหอะ
โอ้ยเจ้านายครับ
เออน่าครั้งต่อไปฉันจะให้ของขวัญดีๆแล้วนี่ไอ้น้องมาเอาของขวัญชิ้นนี้ไป
อยู่ไหนครับเจ้านาย
อ๋อนู่นไงอยู่นู่น เอ้ย โอ้ยก็เด็กๆชอบเฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่หรือวะ
แต่นี่มันสมจริงไป
โอ้ยนั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ชอบตอนเนี้ยของขวัญเนี่ยเปล่าฉันเหลือชิ้นเดียวแล้วด้วย
อ้าวแล้วจะทำไงล่ะครับเจ้านาย
ก็คงต้องไล่คัดคนก่อนละมั้ง
ขัดคนยังไงล่ะครับ
ก็ยิงไอ้พวกที่ไม่สมควรได้ไง
เอาแบบนี้เลยล่ะครับเจ้านาย
จะให้ฉันทำไงเล่าก็ของในกระเป๋ามันเหลือชิ้นเดียวนี่เหลือคนนี้ตั้ง22คนฉันก็ต้องไล่ยิงไปแบบนี้แล้วนะ
แต่ว่ามันจะไม่โหดร้ายไปหน่อยหรอครับ
จะไปโหดร้ายอะไรกันเล่าก็ถือว่าไอ้เด็กคนที่โดนฉันยิงไปเนี่ยมันไม่คู่ควรยังไงเล่า
โอ้ ยเจ้านายกูโหดเกิน
นี่เจ้ารัฐไหนๆแกก็มาแล้วแกก็ช่วยกระโดดกัดคนหน่อยดิวะจะได้ตายไวๆ
โอ้ยไม่เอาครับก็เจ้านายบอกว่าอย่าให้ผมทำร้ายใครนี่
เฮ้ยแกเนี่ยนะไม่เป็นไรงั้นฉันยิงเองก็ได้
เจ้านายระวังนะครับ
หน้าไม่ต้องห่วงนี่ไง
โอ้ยเจ้านายไปแล้ว
เอ รู้แล้วแกช่วยเงียบๆไปหน่อยได้ไหมเจ้าดัด
เงียบยังไงล่ะครับเจ้านายคนเยอะเกินเนี่ย
เอ้ยรู้แล้วนะแกมากับฉันแกจะกลัวอะไรฮะ
โอ้ยเจ้านายแล้วเมื่อไหร่มันจะเหลือคนสุดท้ายแล้วครับเนี่ย
อ้า โอ้ยฉันจะไปรู้ได้ไงเล่าเหลือ16คนนั่นเนี่ย
เจ้านายก็ช่วยรีบๆยิงหน่อยดีครับดัดไม่ชอบเสียงปืน
โอ้ย ฉันไม่ชอบทำไมฉันเอาแกะมาด้วยวันนี้เจ้าดัด
โอ้เจ้านายเสียงดังเสียงดังเสียงปืนไม่ชอบเจ้านายรีบยิงสิครับโอ้ยเจ้านายพอแล้ว
โอ้ยอะไรของแกจะพอได้ไงกันเล่าพอฉันก็โดนยิงตายดิ
เจ้านายดัดกลับบ้านก่อนได้ไหม
ไม่ได้เว้ยแกอยู่กับฉันก่อน
โอ้เจ้านายไหนว่าพวกเราจะมาส่งของขวัญไงนะครับรีบส่งรีบกลับไปเนอะ
โอ้ยก็บอกว่ายังกลับไม่ได้ต้องรอเหลือคนสุดท้ายใครเป็นคนสุดท้ายฉันก็จะเอาของขวัญชิ้นสุดท้ายให้มันแล้วก็กลับบ้านไงแค่นั้นแหละ
โอ้ยแต่มันเหลือตั้งหลายคนนะเจ้านายดัดกลับก่อนไม่ได้อะดัดไม่ชอบการต่อสู้
เออน่ะแกยืนข้างฉันคอยปิดหูไว้เดี๋ยวก็หมดแล้ว ทำไมมันเยอะจังเลยวะ
เจ้านายมีตรงนั้นด้วยครับ
เอออันไหนเอ้ยทำตัวให้มันเป็นประโยชน์หน่อยดิวะ
เจ้านายครับว่าแต่ของขวัญชิ้นสุดท้ายนี่มันอะไรกันนะครับผมขอดูหน่อยได้ไหม
ว่าไปเรื่อยเจ้าดัดฉันจะไม่ให้แกดูก่อนได้ไงกันเล่าต้องให้เด็กคนนั้นรับของของเขาเอง
แต่ว่าของชิ้นสุดท้ายมันคงไม่แตกใช่ไหมครับเจ้านาย
ของชิ้นสุดท้ายนี่มันปกติที่สุดแล้วเว้ยเหมือนกับปีทุกๆปีที่ผ่านมาเลย
จริงเหรอครับ
อ้าวแกจะมาถามย้ำทำไมเนี่ยบอกว่าจริงก็จริงดิ
ว่าแต่มันไม่ได้ชิ้นใหญ่ใช่ไหมครับเจ้านาย
ไม่นะเป็นชิ้นเล็กนิดเดียวเอง
ชิ้นเล็กแน่นะครับเจ้านาย
เออ
ไอ้มีตรงนู้นด้วยเจ้านาย
เออรู้แล้วนะยิงอยู่นี่ไง
แน่ใจนะครับเจ้านายว่าของขวัญชิ้นสุดท้ายนี่มันจะดีอ่ะ
ก็ดีมั้งเด็กๆชอบอ่ะ
ไอ้เจ้านายตรงนู้น
เออโอ้ยทำไมถึงไม่หมดสักทีวะ
ไปแล้วครับเจ้านายมีแค่3คนข้างหลังเจ้านาย
โอ้ย เออรู้แล้วนะ
เจ้านายรีบๆยิงได้ไหม
เออรู้แล้วนะโอ้ยเจ้าบ้าฉันเอาแกะมาบ่นฉันเหรอวะเนี่ย
เจ้านายใกล้จะถึงคนสุดท้ายแล้วครับเจ้านาย
เออโอเคตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
ยิงมาเลยเจ้านาย
เออรู้แล้วนะอย่าสั่งฉันได้ไหม
ยิงมาสิครับ
เออรู้แล้วโอ้โห
เจ้านายเจ้านายยิงมา
เอ้ย โอ้ย
เกือบตาย
อะไรของแกเนี่ยเจ้าดัดเอ้ย
ว่าแต่ของขวัญชิ้นสุดท้ายมันคืออะไรกันแน่ครับเจ้านาย
เออนะรีบไปหาคนสุดท้ายแล้วก็ส่งของขวัญให้เจ้านั่นกันจะได้กลับบ้านแล้ว
โอเคครับเจ้านายอยู่ตรงนั้นครับเจ้านาย
อ๋อนี่เหรอนี่ไอ้น้องมาเอาของขวัญของแกไปอ่ะ
คืออะไรอ่ะอ๋อ อะไรล่ะนั่นลูกอะไรอ้าย ระเบิด
โอ้ยเด็กๆไม่ชอบระเบิดเหรอวะเนี่ย
โอ้ยเจ้านายกู ของขวัญแบบนี้ใครจะไปอยากได้ล่ะครับเนี่ย